เต ตะวันตอบกลับ โดนแซะเป็นดาราไม่หล่อ ชี้ปัญญาชน 2022 ควรให้เกียรติคนอื่น กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล กรณีที่มีหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความวิจารณ์หน้าตาของนักแสดงหนุ่ม เต ตะวัน วิหครัตน์ว่าทำไมเป็นดาราที่ไม่หล่อเลย และตัวเธอก็ไม่รู้จักว่าเป็นดาราด้วยซ้ำ หลังจากบังเอิญเจอที่ริมสระว่ายน้ำ งงว่ามีคนฟอล IG ถึง 4 ล้านกว่า แต่กลับไม่เคยได้ดูผลงานของดาราหนุ่มเลย และยังบอกด้วยว่าไม่ชอบที่หนุ่มเต แต่งตัวชุดปกติมาเดินริมสระอีกด้วย งงดาราสมัยนี้ ใครวะ คนบอกเปิดทีวีแบบเรา วันที่ไปว่ายน้ำ เจอผู้ชายคนหนึ่งใช้ Pixel 6 เราอะมองแต่มือถือเขา เพราะอยากได้รุ่นนี้ แต่เพื่อนที่ไปด้วยบอกว่านี่ดารา นี่ก็บ่นว่าดาราอะไร ไม่เห็นจะหล่อเลย วงเล็บขออภัย FT แล้วคนอะไรนิสาว่ายน้ำ คือคนใส่ชุดว่ายน้ำเดินไปเดินมา เขาคือคนใส่เสื้อผ้า full cover เดินผ่านไปมา ซึ่งเราไม่ชอบอะวันนี้เพื่อนนำเอา IG น้องมาให้ดู ก็ยังงงอยู่ 4 ล้านฟอทำไมเราไม่เคยดูงานเขาเลยอะสระว่ายน้ำ น่าจะธุระบ้านน้อง จบ ด้านเต ตะวันก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงประเด็นดังกล่าวด้วยว่า คนเราไม่ต้องรู้จักทุกคนบนโลกหรอกครับ เดี๋ยวนี้โลกมันกว้างมาก ใจคนก็ควรที่จะกว้างตาม เราเอาเวลาไปรู้จักเฉพาะสิ่งที่เราสนใจดีกว่า ยุคนี้มันสื่อหลายช่องทาง ไม่ได้บังคับดูฟรีทีวีเหมือนแต่ก่อน ซีรีส์รายการสารคดี ก็ดูย้อนหลังกันได้ และที่สำคัญ แต่ละคนก็เลือกดูในสิ่งที่ตัวเองอยากดู โดยไม่จำเป็นต้องเบียดเบียนกัน ผมก็เป็นแฟนคลับปลาวาฬตัวหนึ่งชื่อว่าไอซ์เบิร์ก เขาก็ดังในหมู่คนที่สนใจเขา ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้รู้จัก และไม่จำเป็นต้องรู้จัก เพราะเขาไม่ได้สนใจสิ่งเดียวกันกับผม ฉะนั้นคำพูดถึงอะไรก็ตาม ว่าดังเหรอ ไม่เห็นจะรู้จักในสมัยนี้ จึงเป็นวิธีการแสดงออกที่ค่อนข้างล้าหลัง และอวดความเชยอยู่พอสมควร เพราะหลายๆ อย่างที่ผมไม่รู้ ถ้าอยากจะรู้ ผมก็จะ Google เอา ง่ายนิดเดียว เพียงมีอินเทอร์เน็ต ส่วนเรื่องการวิจารณ์รูปลักษณ์คนอื่นนี่ คงไม่ต้องเสียเวลาพูดมากละครับ แต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกัน หน้าตาใครหน้าตามัน จะเป็นที่ถูกตาต้องใจใครก็เป็นเรื่องนานาจิตตัง แต่สิ่งที่ปัญญาชน 2022 ควรมีเหมือนกัน คือการเคารพและให้เกียรติผู้อื่น และหมั่นตรวจตัวเองบ่อยๆ ก่อนที่จะเอ่ยปากวิจารณ์ใครครับอ้ออีกอย่างมันเป็นโซนบริเวณบ้านสวน ที่เปิดให้คนทั้งเข้ามาว่ายน้ำแช่ออนเซ็นและมาดื่มออนเซ็นและมาดื่มกาแฟ ผมคงไม่ต้องนุ่งกางเกงว่ายน้ำแช่ออนเซ็นและมาดื่มกาแฟ ผมคงไม่ต้องนุ่งกางเกงว่ายน้ำตัวเดียว เพื่อขึ้นไปคาเฟ่ใช่ไหมครับ ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเตเป็นจำนวนมาก จนเกิดแฮชแท็กเต ตะวันหล่อมากขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์รวมถึงนักแสดงสาว มุกวรณิตก็ได้โพสต์ให้กำลังใจ บอกไม่ควรวิจารณ์รูปลักษณ์ภายนอกของใครในทางเสียหาย แม้ไม่รู้จัก แต่ก็ควรมีมารยาท ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ